สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกับบ้านสวนต้นนุ่นเนาะค่ะ พอดีอ่า มื้อสองสามมื้อที่ผ่านมาเนาะค่ะเฮารู้สึกว่าก้อนเชื้อเห็ดของเฮาน่ะเป็นรา แล้วทีนี้เราก็เลยเอาหางช้อนขูดเนาะค่ะ ก็ขูดได้อยู่เฮาคิดว่าเขาสิบ่ออกบ่ออกอีกแล้วเนาะค่ะ แต่ว่ามาเปิดดูวันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเขาก็เริ่มออกแล้วนะคะ เริ่มออกแล้วประมาณนี้นะคะ ถ้าก้อนเห็ดพี่น้องเนาะคะหนาด้านหนาแบบนี้ มันจะมีรู้สึกว่าเป็นราหรือว่าสีไม่สวยราดำๆอีหยังประมาณนี้นะคะ หรือว่าก้อนเห็ดเฮาอ่ะบ่ค่อยออกดีแล้วเนาะค่ะให้เฮาน่ะใส่หางช้อนนะคะช้อนแกงบ้านเฮานี่แหละ มาขูดขูดขูดเนาะค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะออกมาใหม่เองเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาจะขูดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปหาช้อนก่อน ถ้าเรารู้สึกว่าก้อนเห็ดเรามันเป็นราดำๆแบบนี้เนาะค่ะ นี่เราก็เอาหางช้อนเขี่ยออกเลย เหมือนมันโดนฝนโดนความชื้นเนาะค่ะ บางเทื่อเราเห็นหดหดน้ำไปเนาะค่ะ มันก็อาจสิแบบมีติดมีติดมาบ้างเนาะค่ะ แต่ว่าสักพักหนูเด้อพี่น้องเขาจังสิออก เขาจังสิออกเป็นก้อนเห็ดให้เรารับประทานเนาะค่ะจ้าอันนี้เขาก็ออกแล้ว หน้าหน้าที่ดีเนาะค่ะสำหรับ อันนี้สิเหลียวบ่เห็นจักหน่อยเพราะว่ามันสีขาวหน้าที่ดีคือเป็นอย่างนี้ หน้าขาวๆเนาะค่ะ หน้าขาวๆที่เป็นอย่างนี้นะคะ
นนนนครับ
เนาะก็จะเป็นประมาณนี้หน้าขาวๆ ถ้าดำๆมีเศษดำๆหรือว่ามีเศษราอะไรต่างๆ นานาอย่างเงี้ย แบบนี้ได้ขาวๆแบบนี้ได้ แต่ถ้าแบบนี้เราก็เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมเราก็เขี่ยออก เขี่ยออก
นี่เห็ดนางฟ้าใช่ไหม
เราก็เขี่ยออกให้มันสีสวยๆ
ดูด้วย
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันแค่นี้ก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ